สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็มาที่สวนอินทผลัมนะคะ เดี๋ยวพี่ลามอคค่าจะพาลงไปดูข้างล่างกันค่ะไปค่ะ นี่ค่ะสวนอินทผลัมสิ้นเดือนนี้นะคะกำลังจะสุก แบบว่าแก่จัดแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขามีให้ชิมด้วยนะคะ กิโลนึงก็อืมหลายตังค์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะห่อมันไว้แบบนี้นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะทุกคน ประเทศไทยเราก็มีกินนะคะ อันนี้อินทผลัม น้ำแร่นะคะทุกคน อีกทั้งขามานะคะ ทุกคนก็จะมาประมาณนี้นะคะ นี่เป็นทางผ่านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาก็ปลูกทุเรียนแซม แต่สวนอินทผลัมจะเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะเขายังมีร้านพิซซ่าเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ของพี่ลามอคค่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โชแนลด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ